สวัสดีครับ ผมดร.กัน สุรสารครับ การพูดคุยในวันนี้จะเป็นการนำเอาผล การสำรวจของนิด้าโพล ซึ่งได้ทำการสำรวจความเห็นของประชาชนไว้ เมื่อวันที่ 4 ถึง 7 กรกฎาคม 2568 ที่ผ่านมา ในหัวข้อ การเมืองไทย ไปต่อแบบไหนดี โดยทำการสอบถามประชาชน ที่เป็นกลุ่มตัวอย่าง จำนวน 1,310 คน โดยใช้การสุ่มตัวอย่างแบบหลายขั้นตอน กำหนดค่าแอลฟาไว้ที่ 0.05 ที่ระดับความเชื่อมั่น 97% ผลการสำรวจพบว่า ประชาชนร้อยละ 42.37 เห็นว่าคุณแพทองธารควรลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรี เพื่อหานายกคนใหม่ ร้อยละ 39.92 เห็นว่า ควรยุบสภา ร้อยละ 15.04 เห็นว่า ควรเป็นนายกต่อไป มีเพียงร้อยละ 1.37 เท่านั้นนะครับที่เรียกร้องให้มีการรัฐประหาร นอกจากนี้ จากรายชื่อของแคนดิเดต นายกรัฐมนตรีตามกฎหมาย ของพรรคการเมืองต่างๆที่เหลืออยู่ในขณะนี้เนี่ยนะครับ ผลการสำรวจพบว่า ประชาชนร้อยละ 32.82 สนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกคนต่อไป ร้อยละ 27.94 ไม่สนับสนุนใครตามรายชื่อที่มีอยู่ ร้อยละ 11.53 สนับสนุนนายอนุทินให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป ร้อยละ 10.93 สนับสนุนให้นายชัยเกษมเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป แล้วก็ ร้อยละ 3.82 ร้อยละ 1.83 และร้อยละ 0.84 สนับสนุนให้นายพีรพันธ์ นายจุรินทร์และพลเอกประวิตรเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป ประเด็นที่ผมจะพูดคุยกับท่านในวันนี้ผมก็จะนำเอาผลการสำรวจ ที่ผมได้กล่าวมาเมื่อครู่นี้นะครับเอามาวิเคราะห์ครับ วิเคราะห์ในเชิงตัวเลขแล้วก็มุมมองส่วนตัวของผม ที่มีต่อการเมือง ในขณะนี้ครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการเมืองเนี่ยนะครับมันเป็น เรื่องของความรักความชอบเป็นการส่วนตัวครับ ก็คงไม่มีใครผิดใครถูกว่าจะรักใครไม่รักใครชอบใครไม่ชอบใครนะครับแต่เพราะฉะนั้นก็ ขอให้ท่านฟังบทวิเคราะห์ของผม นะหรือการวิเคราะห์ของผมในคลิปนี้อย่างมีวิจารณญาณก็แล้วกันนะครับ ผลการวิเคราะห์ของผมเป็นดังนี้นะครับ ประการที่1คุณแพทองธารนั้นนะครับ มองในภาพรวม ก็ไม่ควรเป็นนายกต่อไปครับ ก็ถ้ารวมร้อยละนะ ทั้งควรลาออกและควรยุบสภาเข้าด้วยกันเนี่ยก็มีตัวเลขสูงนะครับถึงร้อยละ 82.29 เพราะนั้นคุณแพทองธารนั้นไม่ควรเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป แต่ว่า จะด้วยการลาออกหรือยุบสภาก็ได้ครับแล้วแต่ นะหากแต่ว่าประชาชนนั้นเห็นว่า ควรลาออกมากกว่าการยุบสภานะครับ ตัวเลขที่ผมพูดเมื่อครู่นี้ก็ 42.37 ต่อ 39.92 ครับคือลาออก ต่อการยุบสภาก็เป็นตัวเลขตามนี้นะครับ แต่นะครับ ถ้ารักษาการนายกไม่มีอำนาจที่ยุบสภาซึ่งก็ผมไม่ทราบนะครับว่าเรื่องนี้ทางกฎหมายนั้นมีข้อยุติหรือยัง แต่ถ้าสมมุติว่าที่สุดเลยนั้นคนที่เป็นรักษาการนายกนั้นไม่มีอำนาจที่จะยุบสภาได้นะครับตามกฎหมายเนี่ย มันก็จะเหลือทางเลือกเพียงทางเดียวครับคือยุบสภาไม่ได้ไงก็เหลือเพียงการลาออกเท่านั้นนะครับ แต่หากว่า ถ้าก่อนที่จะถึงวันที่15กรกฎาคม2568นี้ มีทนายความของคุณแพทองธารเนี่ยนะครับ ไปยื่น นะขอขยายเวลาการส่งคำชี้แจงกับศาลรัฐธรรมนูญ ก็หมายความว่า คุณทักษิณเนี่ยนะครับยังไม่ยอมให้คุณแพทองธารนั้นลาออก หมายความว่าไงครับ ก็หมายความว่าเรื่องนี้คุณทักษิณจะสู้ต่อ นะครับแล้วก็ มองเห็นทางรอดของคุณแพทองธาร หรือนะครับ ถ้าเห็นว่ามันไม่รอดแน่ๆนะก็อาจจะถ้ายื่นเรื่องขอขยายเวลาการส่งคำชี้แจงนั้นนะก็หมายความว่าจะมีการขยายโทษจะมีการเรียกว่า ดึงเวลาการลาออกออกไปครับ ส่วนจะไปลาออกเมื่อไหร่นั้นมันก็คงขึ้นอยู่กับ ว่าศาลรัฐธรรมนูญท่านจะมีคำวินิจฉัย ในวันไหน หรือ นะศาลจะอนุญาตให้ขยายเวลาการส่งคำชี้แจงนั้นออกไปได้กี่วันนะครับ โดยปกตินั้นศาลท่านจะอนุญาตให้ถ้าเต็มที่ก็ไม่เกิน15วันนะครับ หรือก็ไม่แน่ครับ อาจจะ มีเป็น7วันก็ได้ครับอันนี้ผมวิเคราะห์เองนะ ถ้าเกิดว่าสมมติว่าถ้าศาลเห็นว่ามันมีหลักฐานชัดเจนเพียงพอที่ศาลจะมีคำวินิจฉัยได้แล้วศาลท่านอาจจะไม่อนุญาตให้ขยายไปถึง15วันก็ได้อันนี้เราไม่ทราบได้นะครับก็เป็นเพียงความเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นครับ ซึ่ง นะครับ ในที่สุดเนี่ยคุณแพทองธารก็จะลาออกครับ ถ้าเห็นว่าไปไม่รอดนะครับ ยื้อเวลาไปได้กี่วันก็ตามแต่ครับส่วนเหตุผลที่ยื้อนั้นก็ไม่ทราบก็ต้องไปถามคุณทักษิณหรือตัวนายกแพทองธารเองว่ายื้อไปเพื่ออะไรนะครับแต่ในที่สุดแล้วคุณแพทองธารก็ต้องลาออกครับ ลาออกก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยผมค่อนข้างมั่นใจอย่างนั้นนะลาออกแน่นอนครับ นะโดยที่ ข้อแก้ต่างของคุณทักษิณ ที่ไปพูดในรายการ55 ปีเนชั่นผ่าทางตันประเทศไทยเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าทนายความของคุณแพทองธารเอาข้อแก้ต่างนี้ ไปใช้เป็นคำชี้แจงกับศาลนะผมเห็นว่า คำแก้ต่างนี้มันไม่มีน้ำหนักครับ คือผมว่ามันดูเหมือนจะเบาเกินไปมันตื้นเกินไปครับ ประชาชนคนธรรมดาอย่างเราที่ไม่ได้เป็นผู้พิพากษาไม่ได้เป็นตุลาการเป็นคนธรรมดาเป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ย ฟังดูแล้วเนี่ยมันก็ไม่เชื่อแล้วนะครับว่ามันจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างที่คุณทักษิณได้นำมาพูดใน โปรเจกต์55 ปีเนชั่นจริงครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าคดีของคุณแพทองธารเนี่ยนะครับมันไม่เหมือนกับคดีซุกหุ้นของคุณทักษิณนะในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ คดีซุกหุ้นของคุณทักษิณในอดีตนั้นน่ะ ก็เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่คุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีเหมือนกันครับ นะ แล้วก็คนที่ชี้มูลนั้นก็คือปปช.เป็นคนชี้มูลครับ และในที่สุดศาลรัฐธรรมนูญก็ เห็นว่าการกระทำของคุณทักษิณนั้นเป็นการกระทำที่เรียกว่าบกพร่องโดยสุจริต ก็ให้คุณทักษิณนั้นพ้นผิด ด้วยนะคะแนนเสียงข้างมากครับ8-7 ก็เฉียดฉิวครับ8-7นี่นะเฉียดฉิวนะครับ นะ แต่นะครับ คดีของคุณแพทองธารเนี่ยนะครับ คนที่ไปยื่นร้องกับศาลรัฐธรรมนูญนั้นคือสมาชิกวุฒิสภานะครับ ยื่นร้องโดยตรงครับมีกฎหมายนะให้อำนาจสมาชิกวุฒิสภาไว้ นะว่าเข้าชื่อกันกี่คนก็ยื่นร้องโดยตรงกับศาลรัฐธรรมนูญได้ แล้วก็ ศาลมีมติเป็นเอกฉันท์นะครับที่จะรับเรื่องร้องของ สมาชิกวุฒิสภาไว้ครับ ไม่เพียงเท่านั้นศาลยังมีมติเสียงข้างมากครับ7-2 ให้นายกแพทองธารนั้นหยุดการทำหน้าที่นายกไปจนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัย หมายความว่าไงครับ มันก็หมายความว่า นะ มันมีกรณีตามที่สมาชิกวุฒิสภาร้องมาจริงหรือไม่ศาลท่านสงสัยว่ามันมีกรณีตามนั้นไหมจึงได้สั่งให้หยุดนี้ครับ เพราะฉะนั้นคดีนี้นะผมมองว่า มันมีหลักฐานเชิงประจักษ์ ชัดเจนครับ ก็คือคลิปที่เป็นเสียงสนทนาระหว่าง นายกแพทองธารกับนายฮุนเซน ซึ่งทั้งตัวของ นายฮุนเซนและก็นายกแพทองธารนั้น ก็ออกมายอมรับว่าเป็นเสียงของตนเองจริงๆครับ เพราะนั้นนี่เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ชัดเจนครับมัดจนดิ้นไม่หลุดแล้วนะครับ นะยิ่งมาประกอบกับความเห็นของประชาชน นะ ที่เป็นผลจากการสำรวจของนิด้าโพลเนี่ยนะครับศาลท่านอาจจะไม่ได้ฟังนะครับแต่ว่าบางทีมันก็อาจจะเข้าหูของศาลบ้าง นะหรือการที่มีประชาชนไปชุมนุมขับไล่คุณแพทองธารเนี่ยนะครับ มันก็ผมมองว่าโดยส่วนตัวนะมันมีความเป็นไปได้สูงมากนะครับ สำหรับคดีคุณแพทองธารเนี่ยนะครับที่ศาล อาจมีคำวินิจฉัยให้คุณแพทองธารพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แล้วก็ผมยังยืนยันเหมือนเดิมครับว่า นะคดีนี้ นะคุณทักษิณหรือนายกแพทองธารนั้นจะไม่ปล่อยให้เวลาเนิ่นนานไปถึงวันที่ศาลมีคำวินิจฉัยครับ ถ้ารู้ก่อนครับ ต้องลาออก จะไม่ยอมให้คุณแพทองธารนั้น เกิดเหตุการณ์เช่นเดียวกับอดีตนายกเศรษฐาทวีสินโดยเด็ดขาดผมเชื่อเช่นนั้นนะครับ ประเด็นต่อมาที่ผมจะพูดคุยกับท่านก็คือ คนที่ประชาชนให้การสนับสนุนที่จะให้เป็นนายกคนต่อไปเนี่ยนะครับ ตามรายชื่อ ของผู้มีสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญนะครับ ถ้าคุณแพทองธารต้องพ้นจากหน้าที่การเป็นนายกรัฐมนตรี ผมทวนอีกทีก็ได้นะครับ นะร้อยละ 32.82 สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ร้อยละ 27.94 ไม่สนับสนุนใครตามรายชื่อที่มีอยู่เลย ร้อยละ 11.53 สนับสนุนคุณอนุทิน ร้อยละ 10.92 สนับสนุนคุณชัยเกษมที่เหลือน้อย นะน้อยกว่า 4 น้อยกว่า 5 ก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วกันนะครับ ซึ่งตัวเลขพวกนี้นะครับท่านเห็นไหมครับว่า นะไม่มีใครเลยครับตั้งแต่พลเอกประยุทธ์มาเนี่ยนะครับที่ได้รับการสนับสนุนจากประชาชนด้วยเสียงเด็ดขาดคำว่าเสียงเด็ดขาดนั่นคือมากกว่ากึ่งหนึ่งมากกว่า 50% แล้วกันนะครับ นะคือไม่มีคนไหนที่ได้รับเสียง สนับสนุนจากประชาชนเป็นเอกฉันท์นั่นแหละครับนะ งั้นถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับ ผมมองว่าไม่ว่าพลเอกประยุทธ์หรือคุณอนุทินหรือคุณชัยเกษม นะก็ตามครับ นะที่จะได้ขึ้นเป็นนายกเนี่ยนะครับ มันก็เลย อาจจะเรียกว่า แกว่ง นิดนึงครับเพราะว่าไม่มี เสียงสนับสนุนจากประชาชนเนี่ยเป็นเอกฉันท์ที่จะเป็นแบ็คในการขึ้นไปทำหน้าที่เป็นนายกของทั้ง3คนได้ครับเพราะฉะนั้นการที่ใครจะได้ขึ้นเป็นนายกเนี่ยนะครับมันก็เลยต้องใช้อาศัยการเดินเกมทางการเมืองของ กลุ่มที่เกี่ยวข้อง นะผมมองว่ากลุ่มที่เกี่ยวข้องจริงๆนะมันก็มีอยู่ 2-3 กลุ่มครับ นะไม่ว่าจะเป็นรัฐพันลึก นะเป็นพรรคเพื่อไทยหรือเป็นพรรคภูมิใจไทยก็ตามครับ นะมันขึ้นอยู่กับการเดินเกมการเมืองของเนี่ยคนที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณประยุทธ์นะกับคุณอนุทินหรือคุณชัยเกษมเนี่ยนะครับ นะ โดยส่วนตัวเนี่ยนะครับผมเองนั้น ยังยืนยันนะครับว่า พลเอกประยุทธ์นั้นควรยุติบทบาท ทางการเมืองของตนเองครับ ในระดับเท่าที่เป็นอยู่ในขณะนี้ครับควรยุตินะอยู่ในระดับนี้ครับ แต่ถ้าตัดสินใจครับนะตัดสินใจ ที่จะกระโดดลงมา เล่นการเมืองอีกครั้งหนึ่งด้วยตัวของพลเอกประยุทธ์เองตามเสียงเชียร์หรือจะตามอะไรก็ตามแต่นะครับ นะหรือจะตามผลการสำรวจของนิด้าโพลก็ตามแต่เนี่ยนะครับ ผมว่าพลเอกประยุทธ์นั้นถ้ากระโดดลงมาจริงนะ อาจจะตกอยู่ในสภาพ นะ ที่เรียกว่า ต้นทุนหายกำไรหดก็ได้นะครับ คือต้นทุนที่มีอยู่ สร้างเอาไว้ตั้งแต่ตอนเป็นนายก2สมัยที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มันอาจจะไล่หลอลงไปนะ หรือคาดว่าจะได้กำไร สร้างความนิยมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ครับเรียกว่าต้นทุนหายกำไรหดครับ พลเอกประยุทธ์นะอาจ จะสามารถที่จะแก้ปัญหา ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับชายแดนไทยกัมพูชาที่ยังเรื้อรังอยู่ในขณะนี้ได้เพราะเป็นทหารไง นะเป็นทหารครับประชาชนนั้นให้ความไว้วางใจทหารนะครับนี่เป็นปัญหาหนึ่งนะที่อาจจะทำให้พลเอกประยุทธ์นั้นได้รับ เสียงสนับสนุนสูงสุดในขณะนี้ก็ได้ครับเพราะเป็นทหารครับ แต่ว่าถ้าเป็นปัญหาอื่นครับเช่น นะถ้ากัมพูชานะซึ่งก็มาเกเรกับเราเนี่ยนะครับยังจะลากเอา สิ่งที่ หยิบยกขึ้นมานั้นไปให้ถึงศาลโลก หรือไปให้ถึง UN เนี่ยนะครับผมไม่แน่ใจครับว่าพลเอกประยุทธ์นั้นท่านจะ รับมือกับสิ่งเหล่านี้ได้ครับ นอกจากนี้ พลเอกประยุทธ์อาจจะต้องเผชิญกับปัญหาอื่นๆอีกมากมายครับ โดยที่ อย่าลืมนะครับว่าถ้ารับลงมาเป็นนายกในขณะนี้ มันไม่เหมือนเป็นนายกสองสมัยตอนช่วงนั้นครับช่วงนั้นเนี่ยยังเป็นนายกนะยังมีกฎหมายมีกฎอัยการศึกมีม.44 เป็นอำนาจเด็ดขาดครับ ทำให้คนเนี่ยไม่ค่อยกล้าหือกล้าอือเท่าไหร่นักครับ แต่ว่ามาเป็นคราวนี้ถ้ากระโดดลงมาจริงนะมันไม่มีอะไรการันตีไงครับ ไม่มีอะไรการันตีครับว่าจะเอา บรรดาเสือสิงห์กระทิงแรดสสทั้งหลายนั้นได้อยู่ครับ ไม่มีอะไรการันตีถึงความสำเร็จนะที่จะแก้ปัญหาต่างๆได้ครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาใดๆก็ตามปัญหาภาษีทรัมป์นะปัญหาการแก้ไขรัฐธรรมนูญลูบหน้าปะจมูกหรือเปล่าครับ เพราะว่ารัฐธรรมนูญนั้นก็เกิดขึ้นในสมัยที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีครับแต่คราวนี้จะมาแก้ปัญหารัฐธรรมนูญจะมาแก้ไขรัฐธรรมนูญ มันจะเป็นการลูบหน้าปะจมูกหรือเปล่าครับ นะ เพราะฉะนั้นผมมองว่าคุณประยุทธ์หรือพลเอกประยุทธ์นั้น อยู่ข้างบนนั้นดีอยู่แล้วครับ นะสร้างบารมี ให้ตนเอง นะแล้วก็ควบคุมเกมการเล่น หรือให้ดีๆกันแล้วกันครับ ดีกว่าลงมาเล่นเองลงมาคลุกเองนะครับ แล้วก็ผมเห็นว่า มันมีตัวอย่างนะครับ นะที่จะเป็น ทางเดินที่ดีให้กับพลเอกประยุทธ์ครับลองไปดูครับว่า ท่านรัฐบุรุษ นะครับพลเอกเปรมติณสูลานนท์นั้นท่าน ใช้ชีวิตอย่างไรหลังวางมือจากการเมืองครับ ครับผมว่าลองพิจารณาดูนะครับมันน่าจะมีความสง่างามมากกว่าที่จะกระโดดลงมาทำงานการเมืองในเวลาสั้นๆเพียง1ปี6เดือนถ้าอยู่ได้เต็มที่นะครับและไม่มีอะไรการันตีว่ามันจะ ประสบความสำเร็จได้ครับ ต้นทุนหายกำไรหดนะครับคิดดูให้ดี การเมืองในขณะนี้เนี่ยนะครับ ความเห็นโดยส่วนตัวนี่เป็นความเห็นโดยส่วนตัวจริงๆนะ ผมเองนั้นก็ไม่ได้ไปจงเกลียดจงชังใครเป็นการส่วนตัวครับ ก็วิเคราะห์การเมืองพยายามให้เป็นกลางให้มากที่สุดแหละครับฉะนั้นโดยส่วนตัวการเมืองของประเทศไทยในขณะนี้นะครับผมเห็นว่า นะครับ ตระกูลชินวัตรและพรรคเพื่อไทยนั้นน่าจะต้องวางมือเอาไว้ก่อนนะครับคือออกไปนอกเกมออกไปนอกกระดานการเมืองก่อนนะครับเพราะว่า ปัญหาทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นในขณะนี้นะมันก็ล้วนแต่เกิดขึ้นนะจาก เรียกว่า ตระกูลชินวัตรหรือพรรคเพื่อไทยในการเดินเกมทางการเมือง เป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมว่าท่านถึงเวลาที่ต้องวางไว้ก่อนนะ ก่อนที่ปัญหามันจะเรียกว่าลุกลามคาราคาซังหรือไม่หาจุดจบไม่ได้นี่นะครับ ต้องให้ทั้ง ชินวัตรแล้วก็พรรคเพื่อไทยนั้นออกไปอยู่นอกกระดานการเมืองก่อนในขณะนี้ครับ กลับไปทบทวนกลับไปสร้างความนิยมของพรรคเพื่อไทยหรือบุคคลที่พรรคเพื่อไทยจะส่งเป็นแคนดิเดตในการเลือกตั้งในครั้งต่อไปเนี่ยทำให้ดีก่อนดีครับ ผมเห็นว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็รัฐทางลึกนั้น ผมคิดว่าไม่ควรเหยียบเรือสองแคมนะครับ เหยียบเรือสองแคมทราบดีนะครับนะก็คือจะให้การเมืองในขณะนี้นะครับนายกนะเป็นคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทยและก็พรรคภูมิใจไทยเลย แล้วก็เอาพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยนั้นมาจับมือกันจูบปากกันร่วมกันเป็นรัฐบาลอีกโดยมีคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับสองพรรคนี้เป็นนายกเนี่ยนะครับ ผมว่าอย่างเนี้ยมันก็อาจจะไม่ใช่การแก้ปัญหานะ ผมมองว่ามันเป็นการเหยียบเรือสองแคมนะแก้ไม่ได้ครับ ต้องให้คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีครับ จัดตั้งรัฐบาลที่ไม่มีพรรคเพื่อไทย ส่วนพรรคประชาชนจะร่วมรัฐบาลแบบไหนก็ตามใจของพรรคประชาชนนะครับ จะร่วมแบบชนิดที่ว่ายกมือสนับสนุนให้คุณอนุทินเป็นนายกนะแต่ไม่ส่งคนมาเป็นครม.ร่วม ก็ได้ครับ ส่วนรัฐบาลนั้นก็ อาจจะมีพรรคการเมืองที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลเดิมเช่น พรรคกล้าธรรมหรือพรรคประชาชาติอยู่ด้วยก็ได้ครับถ้าเขาไม่มีเงื่อนไขและไม่มีปัญหาครับก็มาร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลนะครับ ในส่วนของพรรคประชาชนนั้นถ้าเกิดว่าในอนาคต นะสมมติเอานะครับนี่เป็นเรื่องสมมติถ้าเกิดพรรคประชาชนเห็นว่า จะใช้จำนวนสสของตนที่มีอยู่ไปกดดันให้รัฐบาลทำในสิ่งที่ตนต้องการโดยไม่อยู่ในห้วงเวลาที่เหมาะสมนั้นผมว่านะครับรัฐบาลนะหรือนายกคุณอนุทินนั้นก็คงจะต้อง แจ้งให้ประชาชนทราบแหละครับ ครับ ก็จัดลำดับความสำคัญของงานที่จะทำของปัญหาที่จะต้องทำให้ดีครับแล้วก็บริหารประเทศด้วยความบริสุทธิ์ใจ ยึดบ้านเมืองเป็นสำคัญครับ มันไม่มีอะไรต้องกลัวอีกแล้วครับนะฮะ ก็ใช้เวลาที่มีอยู่นั้นให้เต็มที่เท่าที่สามารถจะทำได้ครับอันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชน ถ้า สมมุติว่ามันเดินไปถึงทางตันจริงๆนะครับก็ไม่มีอะไรต้องกลัวอย่างที่ผมว่ามาครับก็ยุบสภาครับแล้วก็คืนอำนาจให้กับประชาชน นะฮะก็จะเป็นการกระทำที่มีศักดิ์ศรีครับแล้วให้ประชาชนนั้นตัดสินใจว่าเขาจะให้ใครมาเป็นรัฐบาลบริหารประเทศต่อไปในอนาคตครับครับนี่เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับการเมืองย้ำอีกทีว่าไม่เป็นเรื่องของความรักความชอบครับนะแสดงความคิดเห็นได้นะโดยไม่จำเป็นต้องมาใช้คำพูดที่ไม่สุภาพต่อกันครับครับคลิปนี้ก็พูดจากับท่านไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ